สืบเนื่องจากวันที่ 15 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ด้านของปู มัณฑนาพร้อมกับทนายอนันตรักษ์เพชรหิน ได้เดินทางมาตามศาลนัดเพื่อไต่สวนมูลฟ้องถึง 3 คดี 2 คดีตนเป็นโจทยื่นฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับลิลลี่ เหงียน ส่วนคดีที่ 2 ยื่นฟ้องหมิ่นประมาทลิลลี่ เหงียนและก็ทนายกุ้ง และคดีที่ 3 หนุ่มกรรชัยยื่นฟ้องหมิ่นประมาทด้านปู มัณฑนาเป็นจำเลย ซึ่งในวันดังกล่าวด้านของปู มัณฑนาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่อมวลชน โดยเธอบอกนะครับว่าโดนทนายตุ๋ยพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์ที่มาเป็นทนายความให้กับพี่หนุ่มกรรชัยตะโกนด่าพร้อมกับถามว่ามึงมองอะไร ก่อนที่ภรรยาของเจ้าตัวจะด่ากลับว่าอีแก่อีเหี่ยวหน้าห้องพิจารณาคดี โดยทางด้านของปู มัณฑนาเนี่ยได้มีการเล่าเรื่องเอาไว้นะครับบอกว่าเราไม่เคยเจอหน้าทนายตุ๋ยเลย มีอยู่วันหนึ่งที่ทนายตุ๋ยแล้วก็ทนายแก้วดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลนะครับเข้ามาฟังเราเราก็เอาเอกสารไปให้ทนายธรรมราชเซ็นที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ วันนั้นเราเจอเขา เขายืนอยู่ 5-6 คนพร้อมกับภรรยาของเขา เราก็เดินคนเดียว และเห็นว่ากลุ่มนี้มองเราอยู่ เราก็หันขึ้นไปมอง พร้อมกับบอกว่าอยู่ๆทนายตุ๋ยก็ตวาดเราเสียงดังว่ามึงมองอะไร เราก็เอากล้องขึ้นมาถ่าย เขาก็รีบเดินเข้าไปข้างใน ณ วันนั้นทนายตุ๋ยฟ้องเราละเมิดอำนาจศาล แต่ศาลท่านไม่รับ ยังงงว่าฟ้องละเมิดอำนาจศาลได้ยังไง เขาตะโกนด่าเราก่อน เราไม่เคยรู้จักกัน เราไม่เคยเจอเขา แล้วหน้าห้องพิจารณาคดีห้อง 402 ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ภรรยาและก็ทนายตุ๋ยด่าเราว่าอีเหี่ยวอีแก่ อีไม่มีมารยาทน่ารังเกียจ อันนี้ทนายธรรมราชเป็นพยานให้เราได้ พร้อมกับเล่าต่อนะครับบอกว่าตอนที่เขาด่าว่ามึงมองอะไรเราก็ตกใจกลัว เพราะว่าเดินมาคนเดียวไม่ทันได้ตอบโต้อะไรกำลังจะเอากล้องขึ้นมาถ่ายเป็นหลักฐานเขาก็หนีเข้าไปข้างใน เราไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกัน คุณมาด่าเราได้ยังไง เพราะบอกต่อนะครับบอกว่าอยู่ๆมาด่าเราซึ่งเขาน่าจะเอาใจหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าไม่ทราบ ก็ขอดูกล้องวงจรปิดไปแล้วค่ะ ถามต่อนะครับบอกว่าตอนที่เขาด่าเราอีเหี่ยวอีแก่เราได้ตอบโต้ไหมด้านปู มัณฑนาเนี่ยก็ได้มีการตอบนะครับบอกว่าก็เขาด่ามายังไง เราก็ตอบโต้กลับไปอย่างนั้น แต่ก็คิดในใจว่าคุณมาด่าเราอีเหี่ยวอีแก่ คุณไม่ดูตัวเองเลย ว่าคุณเป็นยังไง ระหว่างภรรยาของทนายตุ๋ยกับเรา คือต้องดูไหม ก็ให้ลองเอารูปเขากับรูปเรามาเปรียบเทียบกันดูแล้วกัน ว่าใครเหี่ยวว่าใครแก่กว่ากัน ไปดูเอาเอง แล้วก็มีการหัวเราะทิ้งท้ายนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยทางด้านของทนายตุ๋ยเองก็ได้มีการโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวบอกว่า ผมแล้วก็ภรรยาเนี่ยไม่ได้ด่าใครก่อนครับมีหลักฐาน ไว้จะเล่าให้ฟังแฮชแท็กศาลอาญากรุงเทพใต้ หลังจากนั้นไม่นานครับต่อมาเนี่ยทางด้านทนายตุ๋ยเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์เล่าเรื่องราวนะครับหลังจากที่ถูกพาดพิงไป โดยบอกนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเดินสวนกันหน้าศาลไม่มีคนอื่นนะครับแล้วก็บอกต่อบอกว่าเจ้าตัวมองด้วยสายตาเหยียดหยามจ้องไม่ลดละด้วยภาษากายผมเลยถามว่ามองอะไรยังมีโต้ตอบกลับนะครับว่าทำไมพร้อมกับสู้ด้วยครับแล้วก็มีการยกโทรศัพท์จะโทรหาใครก็ไม่รู้เดินไปหน้าร้านอาหารหน้าศาลนะครับเป็นร้านเดียวกับที่ภรรยาผมซื้ออาหารและก็ยังได้ทักทายกับคู่ความคดีเชื่อมจิตครับแต่ก็เดินขึ้นมาก่อนไม่ได้เจอกันที่หน้าศาลนั่นเองครับแล้วก็บอกต่อบอกว่าไม่เกี่ยวข้องในคดีเป็นแบบนี้บ่อยเมื่อถึงหน้าห้องพิจารณาคดีห้อง 402 เจ้าตัวเนี่ยเดินมาพร้อมกับทนายหน้าห้องนะครับผมนั่งอยู่หน้าห้องและก่อนจะเดินเปิดประตูเข้าห้องพิจารณาคดียังคงใช้สายตาเหมือนเดิมดูถูกเหยียดหยามคนไม่รู้จักไม่เคยเจอกันก็เลยมีการโต้ตอบกลับไปนะครับบอกว่ามองด้วยสายตาแบบนี้คืออะไรให้ทำตัวให้เรียบร้อยหน่อยอยู่ในศาลศาลไม่ใช่โรงละครจะมาแสดงอะไรแจ้งทนายให้เตือนคนของตนเองนะครับภรรยาผมเดินเข้าไปแล้วก็มีการด่าจากเจ้าตัวออกมานะครับว่าอีเหี่ยวอีแก่พอถูกภรรยาผมโต้กลับเลยมาอ้างโถโถโถแล้วก็มีการโต้เถียงกันในห้องพิจารณาคดีครับทนายไม่ห้ามปรามหรือว่าเตือนการวางตัวให้เรียบร้อยในศาลเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจศาลมาแต่ไม่ทันเห็นเหตุการณ์โดยขณะนั้นศาลยังไม่ได้ลงพิจารณาคดีในห้องพิจารณาคดีผมและก็ภรรยาจึงแยกออกจากห้องเพื่อรอเวลาที่ศาลจะออกนั่งบัลลังก์แต่เจ้าตัวอยู่ในบัลลังก์ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ศาลเนี่ยนะครับแล้วก็พนักงานอัยการ2ท่านอยู่ในเหตุการณ์หลังจากศาลนั่งพิจารณาคดีได้มีการไกล่เกลี่ยศาลให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปซึ่งรวมถึงเจ้าตัวด้วยภายหลังก็กลับไปนะครับแต่โพสต์ด่าผมฉ่ำลองไปดูที่ Facebook เจ้าตัวเริ่มด่าผมกับภรรยาว่าทนายปากแต๋วอีเหี่ยวอีแก่มาตลอดนะครับดูเอาว่าใครด่าใครใกล้จะเสร็จคดีช่วงเย็นผมยื่นร้องละเมิดอำนาจศาลท่านพิจารณาแล้วว่าในชั้นนี้ยังไม่เห็นควรไต่สวนจึงยกคำร้องโดยท่านพิจารณาจากการรายงานของเจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ได้ยินข้อความเห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองทำรายงานบอกว่าเกิดการโต้เถียงกันโดยเจ้าตัวได้กล่าวถ้อยคำที่ไม่สุภาพด่าเลยแหละครับนะครับกับทนายความของโจทก์ร่วมก็คือผมเองผมไปทำหน้าที่ทนายความให้กับพี่หนุ่มช่วงนั้นพี่หนุ่มป่วยต้องผ่าตัดเจ้าตัวคิดว่าพี่หนุ่มคงเดินทางมาศาลเพราะว่าประกาศเอาไว้ใน Facebook ตัวเองพร้อมบอกต่อนะครับบอกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดใครหาเรื่องใครก่อนแสดงกริยาดูถูกเหยียดหยามและใครด่าถ้อยคำที่ไม่สุภาพซึ่งบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์คือพนักงานอัยการ2ท่านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในคดีเชื่อมจิตหลักฐานคือรายงานเจ้าหน้าที่ในสำนวนคดีเชื่อว่าเจ้าตัวไม่ทราบและไม่ได้อ่านความจริงนะครับแล้วก็บอกว่ายังมีการโพสต์เรื่องราวใส่ความผมไม่เป็นเรื่องจริงผมจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้มีเพจนำเสนอไว้ #ปากแซบนั่นเองครับจนกระทั่งล่าสุดทางด้านของทนายตุ๋ยนะครับและก็ภรรยาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยทนายตุ๋ยบอกนะครับว่าหลักฐานผมมีผมจะไปด่าเขาทำไมครับนึกภาพคนเดินสวนกันและมีคนมองคุณด้วยอาการเหยียดหยามผมก็เข้าไปถามว่ามองผมทำไม แต่ผมไม่มีคำว่ามึงผมไม่ได้เป็นคนหยาบคายขนาดนั้นแล้วที่แยกย้ายไปผมไม่ได้หนีนะครับผมต้องขึ้นไปทำหน้าที่ทนายความแล้วไปเจอที่หน้าห้องพิจารณาคดีเขาก็ใช้สายตาเหมือนเดิมในขณะที่ทนายความท่านหนึ่งยืนอยู่ด้วยก็ยืนกันมีการโต้เถียงกันจนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีแล้วภรรยาของผมได้ยินก็ทนไม่ได้เขาเลยเดินเข้าไปแล้วโต้เถียงกันเสียงดังผมไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาจะบูลลี่ภรรยาผมหรอยืนยันนะครับบอกว่าไม่ได้ด่าว่าอีเหี่ยวอีแก่แค่บอกว่าเหี่ยวเฉยๆด้านของคุณเดือนครับก็ได้มีการพูดกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าไม่มีคำว่าอีค่ะแค่บอกว่าเหี่ยวเฉยๆเพราะว่าเราอ่านในโซเชียลเขาว่าเราตลอดเวลาเรารู้ว่าเป็นเราแต่ไม่ตอบโต้เราก็ขำๆขอไปเจอตัวเป็นๆเลยจะพูดคำว่าเหี่ยวแค่นั้นเองพร้อมกับบอกต่อนะครับบอกว่าคือจะว่าอะไรฉันก็แล้วแต่ขอพูดคำว่าเหี่ยวแค่นั้นพอจบก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเราไปเกี่ยวด้วยทำไมยืนยันนะครับบอกว่าไม่ได้พูดค่ะเขาไซโคเยอะเกินไปค่ะไม่มีค่ะด้านทนายตุ๋ยเองก็มีการพูดต่อนะครับบอกว่าคือรายงานเจ้าหน้าที่ศาลตอนที่ผมไปฟ้องละเมิดหน้าศาลเจ้าหน้าที่เขาได้เขียนเอาไว้นะครับว่าด่าผมด้วยถ้อยคำหยาบคายในนั้นจะมีรายละเอียดว่าโต้เถียงกันด้านของคุณเดือนก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าที่ทำให้เดือนโกรธเนี่ยก็คือเราไม่เคยเจอกันเลยต่างคนต่างอยู่คุณมาทำอะไรนะตรงนี้คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปไม่ใช่คุณมองเหยียดเบ้ปากใส่เราเดือนเลยบอกว่าคุณมาศาลคุณทำกิริยาให้มันเรียบร้อยหน่อยทำไมคุณมองแบบนี้เขาก็บอกว่าทำไมแล้วมึงจะทำไมเราก็เลยขึ้นเลยค่ะพร้อมกับเล่าต่อนะครับบอกว่าเขาว่าพี่ตุ๋ยด้วยคำหยาบเดือนเลยลุกขึ้นไปถามว่าแล้วจะทำไมเอาเลยไหมล่ะเดือนพูดคำนี้แหละแล้วก็หยุดแค่ตรงนั้นและเขาก็เดินเข้าไปข้างในเขาพูดอะไรของเขาไปเรื่อยจนถึงชั้นพิจารณาในบัลลังก์เราเลยมีการแจ้งทนายเขาว่าคุณควบคุมคนของคุณด้วยเขาก็ไม่หยุดด้านทนายตุ๋ยเนี่ยก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าเขาจะโกรธเวลามีใครมาด่าผมและผมจะบอกเลยว่าในศาลทั้งหน้าศาลและก็ในห้องพิจารณาคดีไม่มีกล้องวงจรปิดผมไปทำเรื่องขอก่อนเขาอีกเพราะผมเป็นคนถูกกระทำก็อยากพิสูจน์ในสิ่งที่โดนกระทำแต่ผมมีรายงานเจ้าหน้าที่ศาลและตัวเขาหนักไม่อ่านถ้าเขาอ่านเขาจะไม่กล้าสัมภาษณ์อย่างนั้นแน่ๆครับว่าเรื่องจริงคืออะไรผมยื่นละเมิดศาลในการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพประพฤติตัวไม่เรียบร้อยในศาลแต่จากรายงานที่มีการโต้เถียงกันท่านก็เลยไม่ได้รับเอาไว้แต่ก็มีรายละเอียดถ้อยคำที่ด่าผมเจ้าตัวเขาก็ต้องรู้ว่าเขาเอ่ยอะไรออกมานอกจากนี้ครับทางด้านของทนายตุ๋ยก็บอกต่อนะครับบอกว่าเรื่องในศาลผมไม่ฟ้องแต่จะฟ้องที่เขาโพสต์เป็นคดีของผมเองมันมีข้อความที่เขาแชร์มาจากคุณหารที่เล่าเหตุการณ์นี้ซึ่งมันไม่เป็นความจริงมันมีคำนึงว่าผมไปกดดันไปข่มขู่เขาก็คงจะฟ้องเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยไหมเพราะว่าหลังจากที่คุณปูให้สัมภาษณ์คนที่รู้จักผมเขาถามว่าผมไปด่าเขาจริงหรอภาพผมออกไปเป็นอย่างนั้นหมดแล้วเป็นผู้ชายไปด่าผู้หญิงได้ยังไงแล้วไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ความจริงเขาไม่รู้ไงว่าสายตาที่เขาดูถูกเหยียดหยามผมเนี่ยมันเกินกว่าที่เราจะยืนเฉยๆผมถึงได้ถามเขาว่ามองอะไร นอกจากนี้ครับทางด้านของทนายตุ๋ยก็เล่าต่อนะครับบอกว่าหลังจากวันนั้นก็ยังมีอีกครั้งหนึ่งครับสามีเขาชี้หน้าผมในห้องพิจารณาคดีและพูดคำว่าระวังตัวไว้ข่มขู่ผมเลยผมเลยไปแจ้งความไว้วันนี้ทราบข่าวว่าเขาป่วยก็เป็นกำลังใจให้ขอให้หายเร็วๆส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกันครับแต่วันนี้มีประชาชนที่เขามานั้นนะครับฟังคดีแล้วเขาก็ได้ยินและเขาก็ตกใจว่าขู่กันในศาลขนาดนี้เลยหรอนะครับก็อยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกว่านี้อย่าไปตามใจตามความรู้สึกควบคุมตัวเองให้ได้แล้วปัญหาจะไม่เกิดต้องนิ่งกว่านี้ผมเชื่อว่านิสัยผมก็ไม่น้อยไปกว่าคุณปูแต่ผมกดตัวเองเอาไว้ทุกคนมีมุมมืดแต่ต้องกดตัวเองเอาไว้อย่าเอาออกมาถ้าเราเป็นคนที่คนสนใจเป็นตัวอย่างมันก็ไม่ดีอยากให้หยุดแล้วภรรยาผมก็แค่ช่วยดูผมในการทำงานก็ไม่ควรจะต้องดึงเข้ามาเกี่ยวข้องอยากให้เขาแยกแยะให้เป็นว่าผมเป็นทนายความทำหน้าที่ผมไม่ได้เป็นคู่ความเขา